อาจารย์บอกทำดีได้ดีนะนุ้ย เราได้ช่วยมนุษย์ไว้คนหนึ่งแล้วแต่แค่เป็นไข้องค์ราชินีนั้นพูดไม่ได้ คงจะเป็นไข้แล้วก็ หิวจัดนะ ถามก็เล่าอะไรไม่ถูก เพื่อนแม่ นอนอยู่ริมน้ำนอนริมน้ำตอนนี้ไปฝากพระอาจารย์ ไว้ที่สำนักไว้คงคาเรียบแล้วเราได้ช่วยชีวิต ท่านก็คงเป็นแม่แต่ไม่รู้เป็นองค์ราชินีเมืองไหน ขับน้อยดูจ้ะเดี๋ยวกินนะหน่อยใจกงเปลือกกงก็กิน นึกสงสาร นั่นน่ะสิ แล้วเราจะหาอะไรกินกันเราก็หมดแล้วเงินทองก็ไม่มี ไอ้หนุ่ยเขาโชคดีได้กินเปลือกแตงจีน อย่าออกชื่อแล้วเปลือกแตงจีนนั้น ป้าจ้องสีเต่งความไม่ริมทาง เตื้อเราอย่าไปลักไปขโมยก็ เห็นความอยู่ช่วยตึงแหล่ใจแหล่กว้างไม้คน กูกัดตรงนัด แตงจีน อิ่มแล้วก็กรอบกิ้วหน่อยโอ้ ไม่รู้เราต้องเพียรพยายามกันต่อหางานทำสืบหาแม่กุญแจบางคนก็ว่าเราเสียสติ นั่นนี่ก็แม่โยนให้ลูกแจ๊บเลือดเฉืองกันนะจ๊ะ อ๋อในกันนะสนทนาอยู่ป่าไม้ ปราบนาย จากเวียงวังวังตามหา ได้ยินสำเนียงเสียงคนสนทนา แหวกก้าวมา เห็นใบหน้าตกตะลึงละไม้ไกลราชัน และใจสั่นตึกตึก ไอ้ไล่ในมันองหลาจ่าจริงจริง มาพบคนที่เรานึกคาดไม่ถึงทำไมพี่มองผมจ้องอย่างนั้นน่ะ ฮะ เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะพี่นะ ก็โตนนจือไรกับอะไรนะนนจืออะไร อ๋อผมชื่อโทนชื่อโทน พี่ชื่อปราบจัดนครเวียนปิ้น แต่ชื่อมาบุคคลที่หน้าตาเหมือนเดิมนี่ผมไม่ได้ผิดอะไรไม่ใจผิด มีก้าวดีเนาะมีงานในตั้มเงินได้จูนงานเบานี่แต่งานร้อน งานอะไรหน่วยงานเบางานร้อน ผิดวันดีปรี ซอยเมาเลยไม่นักหรอกดีปรีแต่ร้อน ร้อนเปลือร้อนมือ กูติงแอแต่งงานแม่ไปปิดวันดีปรีจางอยู่บ้าน แล้วมาตึงนอนกับแม่แกก็รับ วันน่ะปิดวันดีปรีปิดออกไข่คูใจอิดโอ้ ไม่ใจบันนั่น จื้อไรคุณ เจอลูลุยฮะ เจอลูลุย ตุลาเลย อย่าเลี่ยนเงี้ยคนเราก็ยัดเป็นคนดีเป็นแต่ป้องไม่เลยทำปลื้อต่อยเจียมกัน เจออะไรวะนู่นุย คนล้านนะเถง เตนนะอ๋อเถงไม่ใช่เตน คือปันนี้แหละนอน โทนครับ ที่นครเวียนปิ้นนะนอน เจ้ามัญญาจุลจัดแกตนการจะได้เป็นนี่แหละแน่นอุ่นจัด เนี่ยแต่กูนึกออกนะเว้นกูตะวัด ไขว้แจงตาย ซอยรับโดราไปรับโรงครู ตึงว่าหน้ากระดานเป็นเริ่มที่ทำไม่ได้ ไอ้น้องเบ้ามาแทนรุ่นนี้เที่ยงดีแต่ว่ามุกไม่จัด มุกวงเนี่ยไปกับกรอนพระยาโกมิน แต่ซอยกูต้อกรอนมันตอดเสือสัตว์ตะโตกตาย โตบเรือ ออกมาตึงเจียงดีแต่ว่าไม่ชัด โอ้เน่แม่นานะพยาโอมินไอ้ไรวะพญาโกมินแต่มันรองเป็นพญาโอมิน เน่นะนี่พญาโอมิน นี่แหละโอมินหันมากูนะจึงกูต่อกรอน ต่อเปลือ พญาโอมินกูว่า อมูกลวงรัดดวงกินแหลนแล้วตึงลิ้นไก่ พอกูต่อมันตอดเสือขวาง ถ้าโตกตาย กูเจิบอยู่นี่ว่าไก่ตอกร้อนคืนนั้น ถ้าจะปอดได้ไม่จ้องหน้ากูจัดตายห้องโอ้ตกลงไอ้เบานี่เนี่ย มาจะป๊อบ เดี๋ยวเราพูดเรื่องงานกันดีกว่า <coughs> งานนั้นทำอะไรอะพี่ปราบ เจ้าพญาจุลจัดมันกับ แกต้องการจะได้แม่นอีแลนแอนอุ่นจัดอะไรนะ ต้องการได้แม่นอีแลนแอนอุ่นจัด อะไรพี่เต้งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้นุยไปคุยอะไรนุยเขาสัญญาณเดียวคลื่นเดียวกัน ไปถามดูดิพี่นุยอะไรอุ่นจัด ไว้แล้วมันติดกับเรานี่แหละ สวัสดีครับมันดีเหมือน นี่เดินอันนี้อีวันนี้ ไล่วันต้น7 วันนั่นแหละ ต่างนั้นได้ไหมเนี่ยโม่มีล้วนก็ เอาในเรื่องตา นั่นคนเรามันต้องเชื่อกันปอบจานเนี่ยนะนนนะครับ ตึงปีตุลาไล่มา คือเนินตาหน้าคนก็ไปทำงานนี้อ๋อ นั่นครับ ทำอะไร คือเจ้าพญาจุลจันทร์แกต้องการจะได้เป็นที่แลนแอนอุ่นจัด ครับ แต่ถ้าเคยเจ้ามาไปเอามันดีเจ็บจัดอ่อนจะได้เวลาจนนี้มาได้เขาจะให้หลานวัน เป็นนั่นจิ๊บนานครับ นั่นนี่มาแอนอุ่นจัดนั่นหน้าไม่ป้อมไม่รู้หนูไหนนี่จับจิ้นเราไม่ได้ครับแต่ถ้าเคยทำได้เอามันดีแอนอุ่นจับมาได้ครับ นี่หยกพงฟางเลยที่นี่ ถ้ากูเล่นตั้งนานเลยได้กี่ตัวเลย หมายความไงพี่หนุ่ย ยังไม่เข้าใจครับ เรื่องเยื่อเปล่าๆกับนั้นนะ ไม่รู้อะไรเราจะทำงานแต่ไม่เข้าใจความหมาย เฮ้ยยา แค่นี้แหละเด่นอุ่นอันนี่ ประเดี๋ยวแต่ปลามึงไปตั้งหมูกันดีดี กวางแล่เล่นลูกระโบอยู่ พูดจ้าจ้า คือตอนการจะได้แป้นตีไล่แตงกุ้มจับโอ้เป็นที่ไล่แทงกุมซ้ำติดอยู่กับหมูนั่นกินกันแล้ว แต่มึงง่ามาได้เจันเรียบร้อยน้องคอยหลังวันจิบปลาน แต่เป็นที่ลายแทงขุมทรัพย์มันอยู่ที่ไหนอ่ะพระราชนี่ได้แม่องค์ราชาเด็ดสิ้นพระชนเนี่ยแต่แกเจ้าชาตินี่ นี่แหละแกพอใจแกพูดด้วยเด่น แต่ถ้าแกไม่พอใจ ปืนยินแมนดาบควันไม่มีพลาดนะ โอ้แล้วคนอาจารย์ไปมั่งแล้วไม่ปราบตามานนี้ อาจารย์แล้วแกยิ่งได้เจ็บจบแล้ว ตายเหรอตายเจ็บจบ ไปแจ้งเราซ้ำได้กรอบทริปปิดบัญชีแหละ แต่งานทุกอย่างมันเสี่ยงทั้งนั้น เรายึดมั่นในธรรมะอาจารย์สอนตกลงพี่ปราบ ผมต้องทำไงมั่ง ถ้าไปในตำนักรางแกอยู่คนเดียวนี่แต่ระวังนะ อาวุธก็มีรอบตัว แต่โมก็เป็นล้าน แต่มันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยไม่ผิดช่วยจานบ้านเมืองเจ้าพญาจุลจักรตั้งแต่ได้เป็นทีไรแต่งอุ้มจับ ผมมาปอบต่อเจ้า ถ้าไม่ได้เป็นทีกับปอบจอบมันต้องจริงนี่ ไปก็ไป ไอ้เต็งนอกกรงว่าจุกตัวนั้นกองกูให้มึงเอาดัง ตัวน้อยตัวที่ลุดกรงเว้นแล้วกูเอา